เมื่อไหร่มันจะมาวะ วันนี้อากาศดีมากๆเลยอ่ะ อีฮาโทรมาทำไมวะ ฮัลโหล อีเมมึงอยู่ไหนออกมาหรือยังคะ วันนี้มีนัดเหรอวะตายเลย กำลังออกไป กำลังออกไปรอแป๊บหนึ่ง นี่มึงเพิ่งตื่นใช่ไหมบ้ากูกำลังขึ้นรถแล้วอ่ะเดี๋ยวกูรอที่เดิมนะรีบมาเดี๋ยวคนเยอะเจอกันที่เดิมมึง ชิบหายแล้วยังไงดี หายอีเมมาแล้วค่ะมึงเพิ่งวางสายกูเมื่อกี้เองนะจริงไวไปปะวะไวเหรอไวมากแม่ เซรั่มคาร่านี่ซึมไวมากกูหมายถึงมึงค่ะไม่ใช่เซรั่มก็กูจะบอกมึงว่าเซรั่มคาร่านี่ซึมไว ไม่เหนียวเหนอะนะ ใช้แล้วจะรู้สึกชุ่มชื้นอิ่มน้ำสบายผิวหน้า มีวิตามินซีเข้มข้นจากผลคาคาโดพลัมซึ่งมากกว่าวิตามินซีในส้มถึง100 เท่า ช่วยในเรื่องการปรับสีผิวให้ดูสม่ำเสมอลบเลือนริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำทำให้ผิวดูกระจ่างใสขึ้น ปังมากค่ะพอสอมึงนี่สมเป็นเจ้าแม่สกินแคร์จริงๆเลยนะนี่ กูก็ใช้ค่ะอะไรดีไฮก็ว่าดีค่ะเดี๋ยวคำพูดนั้นของแม่บุ๋มค่ะนั่นแม่บุ๋มกูแม่บิ๋ม มึงเนี่ยก็ไปทั่วเลยนะพากูไปซื้อนางเลยดิอยากตุนไว้เยอะๆอ่ะโอ้ยอีเมมึงกดสั่งในแอปช้อปปิ้งออนไลน์ก็ได้ค่ะ จริงด้วย ป่ะมึง ไปไหนวะนี่มึงลืมนัดกูจริงๆด้วยเฮ้ยไม่ลืมใครลืมบ้าไม่มีใครลืมเลยกูไม่เคยลืมจริงๆมึงนัดกูไว้ใช่ไหมล่ะใช่ไหมใช่ไหมกูไม่เคยลืมเลยไป ไม่ลืม อีเมเอ้ยเซรั่มคาร่าว่าซึมไวแล้วนะมึงนี่ไวกว่าอีกค่ะเหนือแสงไปเลย อีเม ทางนี้ค่ะ